คุณกำลังฟัง lumpsum พอดแคสต์ lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกับรายการสลัดหนี้นะครับโดย lumpsum พอดแคสต์นะฮะ ดำเนินรายการโดยผมหนึ่งสลาพงษ์นันติวงศ์เช่นเคยนะครับ โอเค วันนี้มี เรื่องเตือนภัยจะมาแชร์กันนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ทุกคนน่าจะรับรู้กันพอสมควรจาก สื่อต่างๆนะฮะทั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็สื่อหลักนะครับ ก็คือช่วงนี้แก๊งมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบของ call center ระบาดหนักมากนะครับผมก็ได้รับโทรศัพท์เหมือนกันก็ ปั่นไปแล้วหลายรอบนะฮะก็สนุกดีนะฮะ แต่ว่าเรื่องนี้มันสร้างผลกระทบต่อคนที่ไม่รู้ทันรู้ไม่ทันนะฮะแล้วก็ ไม่ได้ระมัดระวังตัวนะครับ เพราะเหยื่อมักจะ ใช้ ความตกใจของเรานะฮะมาเป็นเครื่องมือหากินนะครับโอเค ดังนั้น ขอ แชร์หรือเล่าให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันนะครับถ้ามีคนโทรหาลักษณะแบบนี้ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพอย่างแน่นอนนะครับ อันดับที่1นะครับ คือมักจะมีสายเบอร์แปลกประหลาดนะโทรมาแล้วก็บอกว่า บัญชีเราถูกอายัด มีหนี้ หรือมีบัตรเครดิต ค้างชำระนะครับ อันนี้นิยมมากมาตั้งนานแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าสร้างความตกใจให้กับเหยื่อได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ ซึ่ง ถ้าหากเราไม่เคย ทำบัตรเครดิตหรือว่าเคยไปกู้อะไรมานะฮะแล้วได้รับ สายโทรศัพท์แบบนี้นะครับ ให้ตีไปก่อนเลยว่า มันคือมิจฉาชีพแน่นอนแต่ อย่าเพิ่งวางสายนะครับ ถามให้ชัวร์ถามให้มั่นใจ แต่อย่าไปบอกอะไรมันนะฮะก็คือถามมาเลยว่าอ้าวคุณเอาข้อมูลผมมาจากไหนผมเป็นหนี้บัตรอะไร ตืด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 รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ บางทีพวกมิจฉาชีพมักจะรู้เบอร์โทรกับชื่อเรานะแต่จะไม่รู้รายละเอียดมากนักนะฮะ ดังนั้น เราก็หลอกถามไป ซึ่งยังไงถ้าโทรมาแล้วเราไม่เคยเป็นหนี้อะไรมาก่อนอะ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามันมาหลอกนะฮะ ทีนี้พอ เราก็ซักไซไล่เลียงไปหรือจะปั่นเล่นๆก็ได้นะฮะก็สนุกดีเหมือนกัน <laughs> อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับที่สำคัญถ้าเขาย้อนถามมาว่าแล้วข้อมูลของเราเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องบอกเลยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่อย่าบอกนะครับ อันนี้กรณีที่เราไม่เคยทำบัตรเครดิตหรือไปกู้ที่ไหนมานะครับแต่กรณีที่เรามีบัตรเครดิต เราเคยไปกู้ไปขอสินเชื่อที่ต่างๆมา เราก็ สอบถามให้แน่ใจบัตรอะไรธนาคารไหน กู้สินเชื่อประเภทไหน มีวงเงินเท่าไหร่ เราถามเขานะฮะไม่ใช่เขาถามเรานะฮะ เราอย่าไปบอกอะไรเขาเลยนะฮะเราถามเขาว่ามันตรงไหม ถ้ามันไม่ตรงก็ตีความไปเลยว่ามันมั่วนะฮะแล้วก็ มันคือมิจฉาชีพนะฮะ ก็อย่าไปบอกอะไรมันแต่ถ้าขี้เกียจต่อความยาวสาวความยืดแล้วก็ดูแล้ว ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แน่ๆอะไรเงี้ย ก็วางไปเลยก็ได้นะครับ มันอาจจะโทรมาซ้ำๆก็จะรับหรือไม่รับก็ได้นะครับ ถ้าจะให้ชัวร์ก็ไปแจ้งความไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับว่าเบอร์นี้โทรมาอย่างนี้มีรูปแบบอย่างนี้นะ ย้ำเลยนะครับว่าอย่าบอกข้อมูลส่วนตัวกับคนเหล่านี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันอาจจะเอาไปต่อยอดได้นะครับ โอเคข้อแรกนะฮะ คือโทรมาบอกว่าเราบัญชีถูกอายัดหรือมีหนี้บัตรเครดิตนะครับข้อต่อไป บัญชีเงินฝากของเรา พัวพันกับยาเสพติดหรือการฟอกเงินเนี่ย อันนี้ถ้าเราไม่ได้ทำอ่ะ ยังไงเราก็ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ มันไม่อยู่ดีๆไม่มี ใครโทรมาบอกว่าเรากำลังโดนจับหรอกครับถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> หรือว่าตำรวจจริงๆเขาก็ไม่โทรมานะครับปกติเขาจะมีหมายเรียกนะฮะหรือว่าหมายศาลเพื่อแจ้งข้อหาก่อนนะฮะ ก็จะส่งมาตามที่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยหรือมีเจ้าหน้าที่มาติดต่ออะไรเงี้ย ซึ่งถ้าโทรมาอย่างเงี้ยบอก คุณบัญชีของคุณ เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดหรือฟอกเงิน อย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะครับ วางไปเลยก็ได้ไม่งั้นก็ ลองถามเล่นๆนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่จะมั่วอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะใช้ความตกใจของเรา เป็นฐานในการ มาหลอกลวงเรานะครับ ดังนั้นอย่าไปตกใจตั้งสตินะฮะต้องตั้งสติ ข้อต่อไป รับรางวัลใหญ่นี่ อันนี้ก็สำคัญ ไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้มันจะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากบริษัทหรือตัวแทนองค์กรต่างๆนะฮะแล้วก็ ทำมาเป็นแจ้งข่าวดีกับเหยื่อว่า ได้รับเงินรางวัลของรางวัลมีมูลค่าสูงๆเลยได้รับรถรับทองรับอะไรอย่างเงี้ย ที่สำคัญจะหลอกให้โอนเงินค่าภาษีให้นะฮะแล้วจะถึงจะส่งของให้ อันนี้ตั้งสติให้ดีนะครับเพราะมันเล่นกับความโลภของเรานะครับ อันดับแรกเช็คเลยว่ามาจากไหนรางวัลอะไรเราได้เข้าร่วมกิจกรรมอะไรหรือเปล่านะฮะ หากไม่ได้เข้าร่วมแล้วได้รางวัลเฉยๆมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ เช็คย้อนไปเลยว่า อ้าวแล้วผมชื่ออะไรผมส่งชิงโชคอะไรไปให้ชัวร์อย่ารีบโอนใดๆเลยนะครับปกติแล้วเวลาเราได้รับของรางวัลนะถ้าเป็นของเล็กๆน้อยๆเขาก็จะส่งมาให้เลยนะถ้าเป็นของใหญ่เขาต้องติดต่อให้เราไปรับที่สำนักงานหรือ หน่วยงานนั้นๆนะฮะเพื่อเราจะได้ไปชำระ ภาษีนะที่จ่ายตรงโน้นนะฮะไม่ใช่ให้โอนเงินไปก่อนแล้วส่งของมาไม่มีครับไม่มีจริงนะครับ อย่าไปเชื่อนะครับไอ้พวกโทรมาบอกว่าได้รับรางวัลโน่นนี่นั่นนะ ข้อที่4คือการ โทรมาแล้วบอกว่าโอนเงินผิดบัญชีค่ะ กรุณาโอนคืนให้ด้วยบัญชีนี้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  อันนี้ก็มีให้เห็นมากมายเลยนะครับ ตรวจสอบง่ายอันเนี้ยเพราะว่าเราเช็คบัญชีเราได้นะว่ามีเงินอะไรแปลกประหลาดโอนเข้ามาหรือเปล่านะถ้าไม่มีก็มั่วทั้งเพเลยนะฮะ ก็อย่าไปให้ข้อมูลอะไรนะฮะเพราะเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารธนาคารต้องมีข้อมูลเราไม่ใช่โทรมาถามว่า ขอทวนเลขที่บัตรประชาชนหน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อเลยนะครับ ข้อที่5คืนเงินภาษีช่วงนี้นี่ต้องระวังเลยนะครับเพราะโดยเฉพาะท่านที่รอคอยเงินคืนภาษีอยู่ โจรมันมักจะโทรมาว่า เนี่ยให้ไปทำรายการ online banking หรือตู้ ATM เพื่อรับเงินคืนภาษีอะไรนะ แต่มันไม่มีจริงนะฮะเงินคืนภาษีเขาจะ โอนให้2รูปแบบคือพร้อมเพย์ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ในรูปแบบบัตรประชาชนด้วยนะ หรือไม่งั้นก็จะมาเป็นเช็คมาส่งมาที่ที่อยู่ที่บ้านที่เราแจ้งไว้นะครับ จะไม่มีการโทรมาขอข้อมูลเพื่อจะโอนเงินให้เรา อย่ารีบร้อนตั้งสติให้ดีนะฮะแล้วก็อย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะครับ อันนี้6ทวงหนี้ของเงินกู้ของญาติหรือคนรู้จักนะอันนี้ก็พบเห็นบ่อยมากช่วงหลังนะครับ คือ หากเราไม่เคยไปค้ำประกันอะไรกับใครไว้นะครับ จะมีใครมาไม่มีใครมาสามารถทวงหนี้เราได้เลยนะถ้าเราไม่เคยไปเซ็นค้ำประกันอะไรเลยนะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกเต้าอะไรกัน ก็ทวงไม่ได้นะเพราะเราไม่ได้เซ็นอะไรมานะ ดังนั้นอย่าโอนเงินไปนะครับหรือหากเคยค้ำประกันไว้ก็เช็คดีๆว่าใช่หรือเปล่าบางทีมันมั่วใส่เรานะครับ เราอาจจะค้ำที่นึงแล้วพอมาบอกว่าลูกหนี้ที่คุณค้ำประกันไว้ไม่ชำระเราจะต้องชำระแทนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วบางทีเราตกใจเนาะแล้วก็โดยไม่เช็คให้ดีว่ามันคืออะไรจากไหนนะฮะ ที่สำคัญนะครับ เวลาเราไปค้ำประกันเงินเนี่ย แล้วถ้า คนที่เราค้ำประกันให้ไม่ชำระจริงๆมันจะต้องมีจดหมายมาก่อนนะครับไม่ใช่โทรมาบอกว่าให้เราทวงหนี้เนี่ย มีจดหมายมาบอกว่าให้เราไปชำระหนี้แทนนะครับ แต่อันนี้ไอ้พวกทวงหนี้ญาติหรือคนรู้จักนะครับมันจับทางง่ายนะเพราะว่า ในรูปแบบที่เราเห็นตามสื่อนะมันจะมาใน ลักษณะโทรมาโวยวายนะมาบอกว่า ไม่งั้นเราจะเอาข้อมูลคุณไปประจานนะอย่าไปกลัวนะครับก็ แจ้งความก็ได้หากกังวลนะครับ เพราะว่า มันจะเล่นกับความกลัวของเรานะฮะแล้วก็เล่นกับ ความตกใจ ดังนั้นอย่าไปเชื่อนะครับ เหล่านี้เป็นวิธีการที่ไอ้พวกมิจฉาชีพมันชอบใช้นะ หลังๆก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ โทรมาจากพวกบริษัทขนส่งต่างๆนะเช่น DHL เนี่ยมาบ่อย เขาบอกว่าเรามีของที่ส่งไปโน่นไปนี่แล้วก็โดนอายัดหรือตีกลับเพราะว่าเป็นของผิดกฎหมาย แล้วก็ทำเป็นใจดีนะจะให้คุยกับตำรวจเพื่อเลี่ยงถูกจับกุมนะฮะ ก็สุดท้ายก็จะหลอกให้เราโอนเงินไปเพื่อเคลียร์บัญชีอะไรเงี้ยเคลียร์ข้อหาอะไรเงี้ยมีคนโดนหลอกด้วยนะผมงงมาก แต่ก็เข้าใจนะครับว่า คนเรามันรับมือความตกใจได้ไม่เหมือนกันนะดังนั้นต้องมีสตินะครับโอเค ทบทวนอีกรอบนึงนะครับ ถ้ามีสายเข้ามาแบบนี้แล้วก็ ลักษณะต่อไปนี้นะจะถือว่า เป็นมิจฉาชีพหรือเป็นโจรไปก่อนเลย 1อยู่ดีโทรมาบอกว่าบัญชีถูกอายัดหรือเรามีหนี้ทั้งที่เราไม่มีนะครับ หรือเรามีแต่ว่าคนละอันกันอะไรเงี้ยก็มั่วนะครับ ข้อ2คือเงินบัญชีเงินฝากของเรานะฮะหรือว่าชื่อของเราไปพัวพันกับ ยาเสพติดหรือการฟอกเงิน ทาง ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่นะฮะไม่มีการโทรมาบอกว่าเราติดคดีโน่นนี่นั่นนะฮะ เขาจะต้องส่งเป็นหมายมานะฮะไม่ใช่โทรมานะครับอันนี้มั่วครับ ข้อ3คือรับรางวัลใหญ่ อันนี้ก็เช็คให้ดีนะฮะเผื่อเราส่งชิงโชคจริงๆไปแต่ว่า เราต้องเช็คว่าเราส่งชิงโชคอะไรไปรายการไหนบริษัทอะไรถ้าไม่ใช่ก็อย่าไปเชื่อนะฮะ ไอ้พวกเนี้ยจะหลอกให้เราโอนเงินหักภาษีหน้าที่จ่ายตืดๆซึ่ง ไม่มีนะครับปกติถ้าต้องเสียภาษีต้องไปเสียที่บริษัทที่เราได้รับรางวัลนู่นนะฮะ ข้อ4โอนเงินผิด อันนี้ก็อย่าตกใจโอนคืนให้นะฮะเช็คให้ดีว่ามีเงินแปลกประหลาดเข้ามาหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็หลอก ช่างมันจะด่ามันก็ได้นะฮะ <laughs> หรือว่าตัดสายไปเลยก็ได้นะ ข้อ6ก็คือทวงหนี้เงินกู้ของญาติหรือคนรู้จักนะครับ ถ้าเราไม่เคยค้ำประกันเราก็ตัดไปได้เลย มันไม่มีสิทธิ์มาทวงอะไรเราอยู่แล้วครับ อีกอย่างหนึ่งก็พวกบริษัทขนส่งต่างๆนะครับที่บอกว่าเรา ของสินค้าเราอาจจะมีส่วนผิดกฎหมายอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อนะครับถ้าเราไม่ได้ส่งนะ แล้วส่วนใหญ่จะเป็นการโทรมาบอกว่าเราส่งไปต่างประเทศอะไรเงี้ยด้วยนะ ผมเห็นเหยื่อหลายคนที่ ถ่ายเป็นคลิปออกมาให้ดูนะขนาดเขาบอกว่าเขาไม่ได้ส่งก็ยังคะยั้นคะยอว่าก็ชื่อคุณเป็นคนส่งอะไรเงี้ย ก็ตลกดีเหมือนกันนะฮะ ส่วนใหญ่พวกมิจฉาชีพพวกนี้จะเป็น ต่างชาตินะครับ อาจจะเป็น ประเทศตะเข็บชายแดนหรือมี ข้อมูลมาจากจีนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ไล่จับอยู่นะ แต่ว่าจับยากครับ เพราะว่ามัน บางที มันไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ โอเค อีกสิ่งหนึ่งที่จะฝากไว้นะฮะก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยถ้าเกิด ท่านโดนไปแล้วอ่ะ หรือท่านโดนหลอกไปแล้วอ่ะ ก็ เสียใจไว้ก่อนด้วยนะฮะทำใจไว้เลยนะฮะโอกาสได้คืนน้อยมาก แต่ยังไงก็ให้ลองทำตามวิธีเหล่านี้ดูนะครับ ข้อแรกนะฮะรวบรวมหลักฐานแล้วก็ข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องนะครับ 2 ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าของสถาบันการเงินเพื่อระงับการโอนและการถอนออกนะครับ 3 หากไม่สามารถระงับการโอนเงินได้ให้รวบรวมหลักฐานข้อมูลต่างๆแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะลงบันทึกประจำวันณท้องที่ที่เกิดเหตุนะเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการไปขอให้ธนาคารระงับการถอนเงินออกจากบัญชีอีกทีหนึ่งนะฮะ ข้อ 4 ก็คือแจ้งไป ถอน ระงับการโอนเงินออกจากบัญชี ในสถาบันการเงินที่เราใช้บริการอยู่นะครับ สถาบันการเงินเขาตรวจสอบก่อนว่าจริงไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามันมีการโอนไปแล้วอ่ะมันค่อนข้างได้คืนยากนะฮะโอเคอาจจะแจ้งความเพื่อไปขอให้อายัด บัญชีปลายทางก็ได้นะส่วนใหญ่ พวกนี้จะใช้บัญชีเขาเรียกบัญชีม้านะฮะเหมือนรับจ้าง เปิดบัญชีอะไรเงี้ย ก็สามารถไปแจ้งความบัญชีปลายทางที่เราโอนไปได้นะฮะบอกว่าเป็นมิจฉาชีพอะไรเงี้ยนะครับ ข้อนี้สำคัญข้อ5นะฮะแจ้งเบาะแสนะฮะไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะฮะ หรือ ตำรวจพื้นที่อาจจะทำงานช้าหน่อยแต่ว่าเขาก็จะมี DSI นะฮะที่ทำงานตรงนี้โดยตรงนะฮะ ยังไงก็แจ้งไปได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วก็ ทำใจไว้นะถ้าสมมติโดนหลอกแล้วโอนไปแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าพวกนี้เวลาได้รับเงินโอนมันมักจะกดเงินออกจากบัญชีทันทีนะทำให้โอกาสได้คืนน้อยมากนะ สุดท้ายเราก็ต้องย้อนกลับไปตอนแรกนะฮะคือใช้สติพิจารณาทุกอย่างให้ดีนะฮะเพราะว่าเวลาเราได้รับสายโทรศัพท์แปลกปลอมนะ เหมือนที่เล่ามาข้างต้นนะ ถ้าเราไม่มีสติเราอาจจะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆนะฮะ ดังนั้นก็ ระมัดระวังไว้หน่อยก็ดีนะฮะ ติดตามข่าวสารเยอะๆครับเพราะว่า รูปแบบมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ ย้ำให้อีกทีนะฮะถ้าโทรมา บอกว่าเราบัญชีถูกอายัดเป็นหนี้บัตรเครดิตพัวพันยาเสพติด ได้รับรางวัลโอนเงินผิด เงินคืนภาษีทวงหนี้เงินกู้ของญาติหรือคนรู้จักอะไรเงี้ยหรือว่าส่งสินค้าผิดกฎหมายอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้ทำนะฮะ ช่างมันไปเลยนะครับหรือจะกวนประสาทมันเล่นๆก็ได้นะ หรือว่าเอาไปแจ้งความก็ได้นะครับหรือตัดสายทิ้งไปเลยก็ได้นะฮะเพื่อตัดความรำคาญไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยในยุคที่มิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะออนไลน์ไม่ว่าจะออฟไลน์ไม่ว่าจะคอลเซ็นเตอร์ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับก็ ระมัดระวังแล้วก็ติดตามข่าวสารให้ดีนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าสนใจอยากให้ ผม ศึกษาเรื่องอะไรแล้วก็มาแชร์กันก็คอมเมนต์มา ข้างล่างได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ